สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับไอแม็กกูดคาค่ะ วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพามาชมเจ้า Vios นะคะ เครื่อง 1.5 นะคะ ปี 2012 ตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ของเจ้า Vios คันนี้จะเป็น 3 ซี่นะคะ หรือว่าโฉมใหม่นั่นเองนะคะ เราแต่งล้อแม็กไปให้นะคะ 1 ชุดนะคะ ฟรีๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆมากเลยนะคะ ส่งเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ โทรสอบถามไอ้ได้เลยนะคะว่าเงื่อนไขการออกรถนะคะ ใช้เอกสารอะไร ดาวเท่าไหร่แล้วก็ส่งค่างวดเท่าไหร่นะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ไอทิ้งไว้นะคะ บอกเลยนะคะว่า Vios คันนี้นะคะ เหมาะกับครอบครัวนะคะ สายประหยัดนะคะ ก็คือประหยัดทั้งเงินดาวน์ประหยัดทั้งเงินค่าส่งแล้วก็ประหยัดเงินนะคะ ที่จะเติมน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ การใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ขนาดรถปี 2012 นะคะ ภายในยังใหม่ขนาดนี้เลยนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้มีจอมาให้นะคะ แล้วก็ ไมล์คันนี้นะคะ วิ่งเพียง 110,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ ให้ดูสวยๆเลย ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆนะคะ สะอาดมากนะคะ ไม่เปื้อนไม่เปิดนะคะ ออกรถกับเราไปเนี่ยคือสภาพดีมากนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าก่อนออกนะคะ เรามีการเช็คนะคะ น้ำมันเครื่องเช็คแบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ เช็คระบบไฟแอร์เครื่องเสียงให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีปล่อยไปแบบไม่สวยแน่นอนนะคะคันนี้นี่ พามาชมหน้าเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะว่าฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้สำคัญเลยนะคะ mark นะคะ เจ้าโตโยต้านะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักมานะคะ ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรง หรือกันชนหน้านะคะ หรือว่าคานหน้าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ ทุกตัวนะคะ ไม่มีการแกะถอดทำสีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ mark จากโรงงานจะเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมนะคะ รับประกันนะคะ หลังการขายให้ 6 เดือนหรือ10,000 กิโลเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ ชมคลิปนี้แล้วก็อยากจะได้รถราคาเบาๆนะคะ ส่งเพียง 5,000 กว่าบาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ แล้วก็นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ โทรมาหาเบอร์ไอได้เลยนะคะ ที่ไอทิ้งไว้ให้เลยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวไอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ